สวัสดีครับ ผมดอนนั่งเล่นนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่ ที่เริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกไทยแบบเข้าใจง่ายๆ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับ EP นี้เรามาเริ่มจากการแยกประเภทนกกันก่อน หรือที่ผมเรียกแบบง่ายๆว่าแพทเทิร์นนกนั่นเองนะครับ จะได้รู้ว่ามีอะไรกันบ้าง ลักษณะเป็นแบบไหนบ้าง สังเกตได้อย่างไรบ้าง เราไปทำความรู้จักกันเลยนะครับ Normal หรือลายละเอียด คือนกที่มีลายตั้งแต่หัว ท้ายทอย หลัง ลงมาทั่วทั้งตัวจนถึงปลายปีก มีลายเส้นขนสีดำและขาวหรือเหลือง เรียงสลับกันเป็นระเบียบสม่ำเสมอ เราจึงเรียกลายแบบนี้ว่าลายละเอียดนะครับ โอพาไล โอพาลีน หรือลายหยาบนะครับ คือนกที่มีลักษณะเป็นหัวครอบ ลายบริเวณหัวมีน้อย จางจนถึงไม่มีเลย บริเวณท้ายทอยจะเว้นพื้นที่ไว้เป็นรูปสามเหลี่ยม ลายเส้นขนเรียงกันไม่เป็นระเบียบ บางตัวจะมีลายเป็นรูปตัว V ที่กลางหลังอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สแปงเกิลนะครับ สแปงเกิลคือนกที่ปีกมีลายซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ มีขอบเส้นสีดำหรือขาวหรือเหลือง บริเวณปลายขนปีก มีมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ หรือบางตัวลายนั้นอาจจะไม่มีเลย แต่เรายังพอมองเห็นว่ามีลักษณะลายปีกที่ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆอยู่นะครับ อย่างในตัวนี้ก็จะเห็นว่าลายสีดำที่บริเวณปลายปีกไม่มีแล้วนะครับ แต่ยังเห็นอยู่ว่า ลายริ้วปีกทับซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ Clear wing นะครับ Clear wing คือนกที่ปีกเป็นรายละเอียดแบบจางๆ จินตนาการง่ายๆว่าเราเอาสีขาว ไปทาทั่วบริเวณปีกของนก normal เราก็จะได้นก clear wing ครับ สีตัวสดชีคที่แก้มเป็นสีน้ำเงินเข้มครับ ต่อมาคือ grey wing ให้เราจินตนาการง่ายๆว่าเราเอาสีเทาไปทาทั่วบริเวณปีกและตัว เราก็จะได้ grey wing ครับผม ต่อไปคือ fancy pied หรือนกแฟนซีของเรานั่นเองนะครับ แฟนซีจะเป็นนกที่มีลาย ตั้งแต่หัว ลงมาถึงท้ายทอย ไล่ลงไปบริเวณหัวปีก ถึงกลางหลังเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มขนสีขาวบริเวณหัว ปลายปีกสีขาว สีที่ท้องแบ่งกันเป็นสองสี ในดวงตามีวงรอบสีขาว Recessive pied คือนกที่มีลายเป็นด่างประปรายไม่เป็นระเบียบ ไม่เป็นกลุ่มไม่เป็นก้อนนะครับ บางตัวมีลายเป็นด่างจุดๆ แต่บางตัวก็มีลายสีดำทั่วทั้งปีกนะครับ แต่ส่วนมากแล้วนก Recessive Pied จะด่างเว้นพื้นที่ว่างบริเวณหลังคอที่เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม เว้นพื้นที่นั้นไว้เกือบทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตได้อีกหนึ่งอย่าง ดวงตาสีดำสนิทนะครับ ไม่มีวงสีขาว เหมือนเช่นนก Fancy Pied นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตข้อแตกต่างระหว่างแฟนซีและ Recessive นะครับ TCB หรือ Texas Clear Body นะครับ สีตัวจะจางไล่เฉดสีกันลงมา ในนกสีเขียวจะเป็นเขียวอมเหลืองนะครับ ส่วนในนกสีฟ้าจะเป็นฟ้าอมขาวนะครับ ไล่เฉดสีจากอ่อนไปเข้มนะครับ ตั้งแต่หัวไล่ตั้งแต่หัวลงมาจนถึงสะโพกนะครับ ปีกจะมีลายเป็นสีดำตามแพทเทิร์นทั่วไปนะครับ ส่วนบริเวณปลายปีกจะเป็นสีเทา ชีคที่แก้มจะเป็นสีม่วงนะครับ TCB จะถ่ายทอดยีนแบบ Sex-linked นะครับ ECB หรือ Easily Clear Body นะครับ ECB ลักษณะภายนอกจะคล้ายๆกับ TCB นะครับ ลักษณะสีตัวจะไดลูทเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันก็ตรงที่บริเวณปลายปีกบินของ ECB จะเป็นสีดำนะครับ ชีคที่แก้มจะเป็นสีเทา silver นะครับสำหรับ ECB ECB เป็นนกที่หาได้ยากมากในปัจจุบันนะครับ ก็เลยยังไม่มีผู้ที่หยิบมาพัฒนา ยังไม่มีข้อมูล ที่แน่นอนนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปว่านกสายพันธุ์นี้ mutation นี้จะมีอะไรออกมา แปลกๆ สวยๆ ให้เราได้เห็นอีกไหมนะครับ Fallow นะครับ นกที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ Fallow คือนกที่มีลายแต่ตาแดงนั่นเองนะครับ ลักษณะลายที่ปีกจะเป็นสีเทาน้ำตาล นะครับ ปลายปีก จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แกนหางสีน้ำตาลถึงน้ำเงินเข้มนะครับ ชีคที่แก้ม จะเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงม่วงเข้มนะครับ ปัจจุบันนกในสาย Fallow พัฒนาไปได้ไกลมากแล้วนะครับ ทั้งเรื่องสีสันเรื่องลวดลาย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ม คมชัดเสมอไปนะครับ อาจจะจาง อาจจะอ่อน แต่ก็เป็น Fallow ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ลักษณะนะครับ สังเกตเอาดีๆ ตัวอย่าง Fallow ในคลิปนะครับ ก็ไม่ได้มีลายหรือสีเพียงแค่อย่างเดียวแล้วครับ เพียงแค่สีเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถพัฒนาให้มี สีทับซ้อนกันได้หลายสี ลวดลายแตกต่างกันไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านไหนพัฒนานกไปทางด้านไหนนะครับ ก็ศึกษากันดูลองทำกันดูนะครับ มีอะไรใหม่ๆ ให้ค้นพบอีกเยอะเลย Red Wing Fallow นะครับ Red Wing Fallow คือนกตาแดงที่มีลายจางๆนะครับ เป็นนกที่มีลายปีกเป็นสีน้ำตาลอ่อน ชีแก้มสีม่วงอ่อน ชมพูไปจนถึงขาวนะครับ บริเวณปลายปีกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน ไปจนถึงขาว ล้ำที่หาง ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีสีนะครับ แกนหางปลายหางจะเป็นสีอ่อน อาจจะเป็นสีน้ำตาลบ้างในบางตัวนะครับ จริงๆแล้ว Red Wing Fallow ก็มีความสวยในแบบของเขานะครับ ดู smooth ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งในสาย Fallow ที่น่าสนใจนะครับ Rainbow นะครับ นกที่ทุกคนอยากมีไว้ในครอบครองนะครับ สำหรับนก rainbow ในส่วนตัวผมแล้วเนี่ย มันคือนกที่มีองค์ประกอบ 4 อย่างครบอยู่ในตัวเดียวกันเองนะครับ ก็คือมี opaline มี clear wing หรือ grey wing มีหน้าเหลือง แล้วก็อยู่ได้ทั้งซีรีส์ blue และซีรีส์ green นะครับ rainbow มีทั้งซีรีส์ blue และซีรีส์ green นะ นกตัวไหนที่มีองค์ประกอบครบทั้ง 4 อย่างรวมอยู่ในตัวเดียวกัน สำหรับผมนกตัวนั้นก็คือ rainbow นะครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อมูลก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีอะไรอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของผมนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้ของผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอฝากกลุ่มนกหงส์หยกไทยภาคตะวันตก แก๊งเรามันปังเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ